นะครับที่เป็นผู้ผลิตสินค้าคุณภาพสูงนะครับมาตรฐานการผลิตนี้ระดับโลกนะเป็นมาตรฐานการผลิตระดับสากลคือเกรดส่งออกได้ทั่วโลกได้สบายมากเป็นมาตรฐานพรีเมียมนะครับดังนั้นเราต้องมั่นใจนะครับว่าที่มาของสินค้าของเรานั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากจริงๆนะครับคือโรงงานที่ดีจะสามารถผลิตสินค้าที่ดีได้นะครับถ้าโรงงานที่คุณภาพไม่สูงมากพอนะจะไม่สามารถผลิตระดับ Nutraceutical ได้ คำว่า Nutraceutical ก็คืออาหารที่มีคุณภาพสูงนั่นเองนะครับโรงงานที่ผลิตให้เราก็คือ เอ เค Healthy Pro นะครับสินค้าของ Everdyne นะครับนะครับสินค้าของ Everdyne นะครับอ่ะให้ดูมาตรฐานนิดนึงบางเดี๋ยวไปช้านะจะไปช้านิดนึงเคยพูดแต่อ่า โอ พี พี นะมันจะไปไวนะฮะก็เดี๋ยวมาดูมาตรฐานกันนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจมาตรฐานการผลิตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาตรฐานของเรานะครับ หลักๆเลยนะฮะในประเทศไทยก็ต้องมีอย.และสาธารณสุขให้การยอมรับก่อนละนะครับแล้วก็มาตรฐานสีทองทองเนี่ย จี เอ็ม พี เนี่ยฮะ มาตรฐาน จี เอ็ม พี คือมาตรฐานของโรงงาน โรงงานที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยถึงจะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะนะครับดังนั้นจะเห็นหลายบริษัทที่มี จี เอ็ม พี เหมือนกันนะครับในประเทศไทยนั่นคือโรงงานที่มีมาตรฐานส่วน เอช เอ ซี ซี พี เนี่ย คือมาตรฐานของสินค้าที่ออกจากโรงงานนั้น เป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงสุดถึงจะได้ เอช เอ ซี ซี พี นะฮะ มาตรฐานนี้คือมาตรฐานที่ยุโรปและอเมริกาก็ใช้กันดังนั้นเราจะเห็นว่าสินค้าบางโรงงานจะไม่มีคำว่า เอช เอ ซี ซี พี เพราะมาตรฐานยังไม่ถึงแต่นะครับ เอ เค พัฒนาขึ้นไปอีกครับได้มาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน คือขบวนการควบคุมนะครับตั้งแต่วัตถุดิบ ที่เข้าสู่โรงงาน นะต้องมีคุณภาพที่สูงสุดและมีความปลอดภัยก่อนวัตถุดิบที่ปลอดภัยเสร็จแล้วมาเข้าโรงงานที่มีเครื่องจักรที่ปลอดภัยเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงจากนั้นผลิตออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงและมีความปลอดภัยสูงสุดจึงจะได้ ไอ โอ สองหมื่นสองพัน นะครับและ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เขาไม่ได้เพียงแค่กระบวนการสาม สามกระบวนการนี้นะเขาตามไปดูคนที่กิน คนที่กินสินค้าที่ผ่านจากโรงงานนี้มีใครตายไหม มีใครป่วยไหมนะครับเขาตามไปดูนะเก็บสถิตินะนะครับมีความปลอดภัยจริงไหมถ้ามีความปลอดภัยถึงจะได้มาตรฐานนี้นะดังนั้นมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ในประเทศไทยเนี่ย โรงงานผลิตอาหารเสริมผมไล่ดูละมีไม่เกินสี่บริษัทในประเทศไทยเนี่ย นะครับปรบมือให้ เอ เค หน่อยนี่คือหนึ่งในนั้นนะฮะ นะครับแล้วก็ตอนนี้ เอ เค ขยาย ขยายนะครับ แยกเป็นสามโรงงานกำลังสร้างนะครับกำลังสร้างก็คือโรงงานหนึ่งจะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมโดยตรงเลย อีกโรงงานหนึ่งจะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องความงาม นะครับ อีกโรงงานหนึ่งจะผลิตกาแฟอย่างเดียวเลย นะครับ ถือว่านะเป็นโรงงานที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอแล้วขยับขึ้นมาเป็นระดับ คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในวันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือ partner ที่ดีที่สุดของเรา ใช้คำว่า partner คุณแม่บอกว่าให้ใช้คำว่า partner เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยผลิตสินค้าให้กับคนอื่นด้วยนะครับพอเราผลิตสินค้าให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เขาก็ไม่ค่อยพอใจว่าเราเนี่ยมาเปิดบริษัทแข่งกับเขามาเปิดบริษัทแข่งกับลูกค้าทำไมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้คำว่าคุณแม่ก็เลยขอความร่วมมือว่าให้เราเนี่ยพูดว่า partner หรือโรงงานที่ผลิตสินค้าให้เราที่มีคุณภาพสูงสุดแต่ข้างในลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือโรงงานของเราจริงไม่จริงนะ <laughs> เรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอออกสื่อภายนอกเราก็ อยากให้อยากให้ เอ เค เขา ไม่มีปัญหาเนาะนะครับเขาขอความร่วมมือของเรามานะครับโอเคนะครับนี่ก็ภายในโรงงานของเราแล้วก็โรงงานเป็นโรงงานที่นะครับมีความสามารถในการผลิตเครื่องสำอางแล้วก็ทำ โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์ตอนนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์แล้ว นะครับนั่นหมายความว่านะครับมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์นี่นั่นหมายความว่าเราได้รับความไว้วางใจ จากลูกค้าถูกต้องไหมครับ มากกว่า หนึ่งพัน ยี่ห้อ ประสบการณ์ สิบห้า ปี ทำมา สิบห้า ปีมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์เราคือผู้เชี่ยวชาญไหมครับ เออเราคือผู้เชี่ยวชาญนะครับดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราโรงงานของเราคือเราคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเราต้องเชื่อมั่นว่าสินค้าเราเนี่ยคือสินค้าที่ดีที่สุด โรงงานที่ผลิตนี้ดีที่สุด นะครับไม่อย่างนั้น หนึ่งพัน แบรนด์เนี่ยครับเขาไม่สามารถ มาจ้างเรา ผลิตนานถึง สิบห้า ปีนะครับ